สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้เขาคนที่คุณกำลังคิดถึง เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณหรือเปล่า เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ
คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้เรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อน ว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหนบ้าง เรามาดูนะคะ เดท ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ พลังงานของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน เป็นคนที่พูดจริงทำจริง เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยง กล้าแสดงออก ความเป็นคุณในจุดนี้มันเลยทำให้มีคนค่อนข้างเกรงใจและมีความเคารพในตัวคุณค่อนข้างมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนหน้าที่การงานแบบใด แต่จะมีคนให้เกียรติให้ความเคารพคุณในสิ่งที่คุณเป็น และในตอนนี้คุณกำลังคิดที่จะตัดใครบางคนออกจากชีวิต ตัดใครบางคนออกจากความรู้สึก และเป็นความตั้งใจจริงของคุณที่คุณอยากจะทำมันให้สำเร็จ ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนที่สำคัญกับคุณมากแค่ไหนก็ตาม ความตั้งใจของคุณในวันนี้คือการตัดเขาออกจากชีวิตให้เด็ดขาด นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญขึ้นมาใบแรกมันเป็นพลังงานของการอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คนคนนี้คนที่คุณมาถามถึงเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน มั่นคง มีสถานะต่อกันอย่างชัดเจนในสายตาของทุกคน มีความมั่นคงทางความคิดทางความรู้สึกและทางสถานะ เขาตั้งใจที่จะกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณอีกครั้ง เริ่มต้นกันด้วยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง พลังงานไนท์ถือดาบ จริงๆเขาเป็นคนที่นิสัยคล้ายกับคุณนะคะ ถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วก็จะทำตามสิ่งที่ตัวเองคิด ซึ่งก่อนหน้านี้นิสัยแบบนี้ของเขามันเลยเป็นจุดที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน หลายๆครั้งเขามองว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาคิดมันไม่ได้ผิด มันสามารถทำได้ เพียงแต่คุณคิดมาก คิดเยอะเกินไป มันเลยทำให้เกิดปัญหา นี่คือสิ่งที่เขามักจะพูดกับคุณอยู่เสมอ และเขาก็มองว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ผิด มันไม่ได้ทำร้ายจิตใจใคร หรือมันไม่ได้ไปทำให้ใครต้องมีปัญหา แต่เขาลืมคิดไปว่าบางครั้งความรู้สึกของเขา หรือความรู้สึกของคุณ มันก็ควรจะต้องห่วงความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆกันมากกว่าความรู้สึกของคนอื่นที่ไม่ใช่คนในชีวิต และนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันในช่วงนั้นนะคะ 2 ดาบ หลายๆ ครั้งที่คุณพยายามให้เขาตัดสินใจเลือก ไม่ว่าจะเป็นเลือกให้ความชัดเจนกับคุณ หรือเลือกที่จะตัดเพื่อนหรือตัดใครบางคนออกจากชีวิต แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะตัดใครออกไป คุณเขาก็อยากมีอยู่ในชีวิต ส่วนเพื่อนหรือคนที่คุณยื่นคำขาดไป เขาก็ไม่ตัด เขาก็พยายามทำมึน และบอกคุณว่าไม่ได้มีอะไร อย่าไปคิดมาก อย่าไปใส่ใจ แล้วก็พยายามทำดีกับคุณเพื่อให้คุณลืมความรู้สึกแย่ๆนั้นไป ซึ่งคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์นี้มานานพอสมควรเลยนะคะ The Sun แต่สำหรับเขาแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง หรือมีความเบื่อหน่ายบ้าง ตามที่คนสองคนคบหากันมันจะมีความเบื่อหน่ายบ้างอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่สำหรับเขาแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่อบอุ่น สดใส สร้างพลังบวกให้กับเขาได้ คุณเป็นคนที่พยายามมองโลกในแง่ดี และพยายามสอนให้เขามองโลกในแง่ดีเช่นกัน ซึ่งเวลาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกว่าเขามีพลังงาน เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ เพราะเขาจะมีคุณคอยให้คำแนะนำ คอยมีคุณอยู่ข้างๆเสมอ ดังนั้นในช่วงเวลาที่อยู่กับคุณเขารู้สึกดี รู้สึกมีความสุขและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ 2 ถ้วย และที่สำคัญ เขารักคุณ ไม่ว่าการกระทำเขาจะเป็นยังไงก็ตาม แต่จ๋าบอกได้เลยนะคะ คนคนนี้รักคุณจริงๆ ถึงแม้คุณทั้งสองคนจะมีความแตกต่างกันมาก แตกต่างกันในเกือบทุกๆเรื่อง แต่เขามองว่าความแตกต่างมันไม่ได้เป็นปัญหาของคนสองคนเลย ต่อให้คุณจะอายุมากกว่าเขาแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังรักคุณที่เป็นคุณ เขาไม่ได้มองเรื่องอายุ ไม่ได้มองเรื่องเชื้อชาติศาสนา หรือภาษาวัฒนธรรมอะไรเลย คนคนนี้ยอมรับได้ทุกอย่างที่เป็นคุณจริงๆ 7 ไม้เท้า แต่เขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณมีความกังวลใจในเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา หลายๆ ครั้งที่คุณพยายามผลักไสเขาออกไปจากชีวิต พยายามผลักไสให้เขาไปเจอกับคนอื่น แต่พอเขาทำตามที่คุณบอกจริงๆ คุณก็ไม่พอใจเขา คุณก็โกรธเขา ซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างสับสนว่าตกลงคุณต้องการอะไรจากเขากันแน่ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอยากให้เขาอยู่ เดี๋ยวอยากให้เขาไป จนนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปราะบางตลอดระยะเวลาที่คุณกับเขาคบหากันนะคะ ราชินีถือดาบ ไนท์ถือดาบ ราชาถือดาบ คุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะคะ แต่ในตอนนี้จ๋ามองว่าคุณค่อนข้างที่จะแข็งกว่าเขาแล้ว เขาเอาดาบวางบนบ่า ซึ่งนั่นคือการผ่อนคลายไม่ได้คิดอะไร แต่คุณยังถือดาบตั้งตรง คุณพร้อมสู้ คุณพร้อมฟัน ดังนั้นในตอนนี้จ๋ามองว่าคนที่คุณมาถามถึงเขาพร้อมแล้วที่จะโอนอ่อนผ่อนตาม พร้อมแล้วที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ เพียงแต่คุณจะยอมพูดคุยกับเขาดีๆไหม คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่ในฝั่งของเขา เขายอมคุณทุกอย่างแล้วนะคะ ในตอนนี้ The Chariot คนคนนี้เป็นคนที่นอกจากจะแตกต่างจากคุณในทุกๆเรื่องแล้ว เขาก็ยังเป็นคนทางไกล เป็นคนต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ เขากำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เพราะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งด้วยความชัดเจน บางคนคุณกับเขาอาจจะเพิ่งมีปัญหากันไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 7 วันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อจากเขา แต่ช้าที่สุดไม่เกิน 7 สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ 7 ดาบ เขาแอบคิดที่จะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณด้วยในวันที่ติดต่อคุณกลับมา เขาอาจจะกลับมามอบสิ่งดีๆที่คุณเคยร้องขอหรือสิ่งดีๆที่คุณเคยอยากได้จากเขา เขาอาจจะกลับมาหยิบยื่นสิ่งที่ทำให้คุณตกใจว่าคนแบบเขามีของแบบนี้ให้คุณด้วยเหรอ หรือคนแบบนี้พร้อมที่จะให้สิ่งนี้กับคุณด้วยเหรอ แต่ขอให้คุณเตรียมรับการเซอร์ไพรส์จากเขาได้เลยนะคะ ในวันที่เขาติดต่อคุณมาหรือในวันที่เขาทักมาหาคุณ คนคนนี้จะให้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะให้คุณได้ และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้าวสิ่งของข้าวของเงินทองหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้ใช้เงินทองซื้อหาก็ตาม 6 ถ้วย สัญลักษณ์ของการกลับมาของคนรักเก่า คนคนนี้จะกลับมามอบดอกไม้ มอบความรักให้กับคุณ เขาจะกลับมาทำให้คุณมีรอยยิ้มอีกครั้ง เขาจะกลับมาเติมเต็มความรัก ความหวัง ความฝันของคุณทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้เจอความรักที่สวยงาม จะได้เจอความรักที่สร้างรอยยิ้มให้แก่คุณอีกครั้ง เพราะในการกลับมาในครั้งนี้มันผ่านการคิดวิเคราะห์ของเขามาครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าความแตกต่างมันอาจจะเป็นปัญหาบ้าง แต่เขาอยากให้คุณผ่อนคลายและให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นว่าเราสองคนจะผ่านมันไปได้ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอะไรเลย เพราะเขารับได้ทุกอย่างที่เป็นคุณจริงๆ ในวันนี้เขาถึงกลับมาหาคุณ The Emperor เขาจะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่เลอค่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย เป็นเทพบุตร เทพธิดา เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขสบาย และมีแต่ความสุขสมหวัง มีแต่คนชื่นชม อิจฉาในสิ่งที่คุณได้รับจากเขา คนคนนี้พร้อมแล้วที่จะวางคุณไว้ในจุดที่สูงที่สุดในชีวิตของเขา เพราะคุณคือคนที่มีค่าเป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นในชีวิตของเขาจริงๆ ไนท์ถือเหรียญ เขากำลังจะกลับมามอบความชัดเจน มอบความมั่นคง และกลับมาสร้างความมั่นใจให้กับคุณอีกครั้ง เขาหอบเหรียญไว้แนบอกเพื่อจะกลับมามอบให้กับคุณและเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ภายใน 7 วันหรือ 7 สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณในทุกๆด้าน และเขาจะกลับมามอบความรักที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวราศีมีน ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ กันย์ มังกร คนที่เกิดวันที่ 18 28 คนที่เกิดวันที่ 2 12 22 คนที่เกิดวันที่ 3 13 23 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ แต่ถ้าไม่มีแต่เนื้อเรื่องหรือสิ่งที่ไพ่บอกออกมามันตรงกับเรื่องราวของคุณ ก็มีโอกาสตรงกับคุณได้ 60-70% ค่ะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไปนะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ